จะต้องรู้ตัวว่า อนาคตของเราไม่ใช่อยู่ที่การเป็นคนรุ่นใหม่นะ มันอยู่ที่การที่จะต้องพัฒนาตนเองให้ไปเป็นคนรุ่นเก่าได้นะครับแล้วก็ถ้าเราหยุดแค่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ เราหยุดแค่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับมันก็หยุดแค่นั้นมันก็หมดไป นะครับหยุดหมายถึงหยุดยังไงบ้างนะเช่นเราก็ไม่พัฒนาความคิดต่อไปเลยเราคิดว่าการคิดแบบตอนที่เราเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยจะถูกต้องเสมอไปอันนี้ก็เขาเรียกว่าหยุดทางความคิดนะครับ เหมือนตายทางความคิดนะครับ เราก็จะคิดแต่วันที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่นั่นแหละนะครับ อันที่สองก็คือหยุดทางชีวิตคือเรารักษาตัวเองไม่ดีนะครับเราสูบบุหรี่เราดื่มเหล้ามากนะครับสุขภาพไม่ดีนะครับดื่มเหล้ามากๆก็เกิดอุบัติเหตุนะครับพิการเสียชีวิตได้นะครับบางคนอันนี้ก็เป็นกรณีที่น่าเศร้านะครับบางคนเกิดมาเคยเป็นแต่แค่คนรุ่นใหม่นะครับอายุสิบเก้าถึงยี่สิบสองก็ตายไปแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วคุณจะต้องอยู่ไปจนเป็นคนรุ่นเก่ารุ่นแก่ได้นะครับจึงจะมีพลังจึงจะมีประโยชน์แก่บ้านเมืองมากขึ้นนะครับ สุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้คือ ทุกวันนี้เนี่ยพูดกันแต่เรื่องอนาคตนะครับพูดกันแต่เรื่องปัจจุบันกับอนาคตนะครับ แต่ว่าไม่พูดถึงอดีตนะครับแต่จริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยเป็น เป็นสัตว์ที่ประเสริฐตรงที่ มีอดีต นะครับหมายอดีตได้ แล้วก็มอง ทำปัจจุบันนะครับเพื่อจะมุ่งไปอนาคต แต่ด้วยการที่มองย้อนหลังอดีตเนี่ยได้ไกลมากนะครับ ไกลไป สมัยนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมองไกลไปจนถึงยุคที่ ที่เกิดระเบิดเกิดการระเบิดใหญ่ที่เรียกว่าบิ๊กแบง นะครับแล้วก็พัฒนามาจนกระทั่งมีโลกขึ้นมาเมื่อ สี่พัน ล้านปีที่แล้ว และโลกเมื่อ สี่พัน ล้านปีที่แล้วมันก็มีแต่แก๊ส นานต่อมาจึงมีของเหลว มีมีของแข็ง ก็นานต่อมาจึงจะมีสิ่งมีชีวิตนะครับแล้วก็นานมากกว่าที่จะมีคนนะครับฉะนั้นเนี่ย ในแง่หนึ่งเนี่ย เราก็เป็น อะไรที่มีวิวัฒนาการมาจากฝุ่นดาว นะมาจากแก๊ส มาจากของเหลวนะครับ จากอนินทรีย์มาเป็นอินทรีย์นะครับ เรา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 มีใครบ้างไหมครับที่มีแต่ปัจจุบัน ไม่มีครับ อืม เด็กเกิดมาใหม่ๆเนี่ย มัน เริ่มต้นมีปัจจุบันแต่ว่าจริงๆแล้วเด็กมันมีอดีตมันอยู่ในท้อง นะครับอดีตของเด็กมันต้องนับตั้งแต่พ่อกับแม่ปฏิสนธิกันนู่น นะครับแล้วก็ อันนี้ตัวเด็กเนี่ยมันก็มีจีนนะครับจีนเนี่ยมันก็เป็นยีนของบรรพบุรุษนะครับไปไปไปทำ sequencing ดูจะเห็นเลยนะครับมันจะเป็นยีนของบรรพบุรุษทุกคน ที่เคย ที่เคยเป็นบรรพบุรุษของเราแล้วก็สืบต่อมาเรื่อยๆไม่ขาดสายนี่นะครับจนกระทั่งถึงพ่อถึงแม่แล้วก็มาถึงเราเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ยีนของบรรพบุรุษนะฮะ ยีนของเราไม่ใช่สร้างขึ้นณเวลานี้ยีนของคุณไม่ได้เกิดตอนที่คุณออกมาจากครรภ์ของแม่คุณเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันเกิดมาจากอดีตนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอดีตเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก นะครับวิทยาศาสตร์เวลานี้เนี่ย เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์เวลานี้กลายเป็นที่มาของ Deep History ประวัติศาสตร์ที่ย้อนกลับไปไกลมากเขาเรียกว่า Deep History ประวัติศาสตร์เชิงลึก นะครับเนี่ยทำให้ ไอ้ประวัติศาสตร์หรือโบราณคดีแบบที่เราทำทำกันมานี่นะครับที่ยังไม่ได้ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่มากนักเนี่ยนะครับกลายเป็นกลายเป็นผมไม่อยากจะเรียกว่า shallow history กลายเป็นประวัติศาสตร์แบบผิวเผินไปเลยนะครับเพราะว่าเราส่วนใหญ่เราก็ใช้อักษรใช้จารึกใช้หนังสือนะครับเพื่อที่จะมาหาข้อเท็จจริงแต่ว่าภาษาหนังสือนะครับเอ่อ เอกสารนี่นะครับมันค่อนข้างใหม่นะครับถ้าเทียบกับประวัติของมนุษย์ทั้งหมดมันใหม่เหลือเกินมันสัก ห้าพัน ปีอย่างมาก ถูกไหมครับแต่ว่ามนุษย์เนี่ยมันเกิดมาเท่าไหร่แล้วนานเท่าไหร่แล้วนะครับ โอ้ บางคนก็บอก เป็นล้าน บางคนก็บอกมนุษย์สมัยใหม่จริงๆเนี่ยสักหลายแสนปีนะครับแล้วก็มนุษย์ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มาจากไหนมันมีอดีตของมันนะครับ ทฤษฎีที่เป็นที่ยอมรับเวลานี้ก็คือมันออกมาจากแอฟริกากันทั้งนั้น นะครับ มนุษย์เดิมเนี่ยผิวดำทั้งนั้น นะครับมนุษย์แต่เดิมในหน้าตาก็คล้ายๆกันทั้งนั้นนะครับจากนั้นก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเวลาบอกว่าวิวัฒนาการวิวัฒนาการนี่ก็คือการบอกว่าอดีตนะสร้างปัจจุบันแล้วก็จะสร้างอนาคต ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นใครรู้แต่เรื่องปัจจุบันเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนที่ไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์นะครับคนแบบนี้หมอเขาเรียกว่าโรคอัลไซเมอร์ นะครับตื่นมาก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงที่นอนข้างๆเราเป็นภรรยาผู้ชายที่นอนข้างๆเราเป็นสามีเด็กเล็กๆที่เข้ามาเล่นกับเราเป็นลูกก็รู้สึกแปลกแยกไปหมดก็จำไม่ได้ด้วยว่านี่เป็นบ้านของตนเองเพราะคำว่าบ้านเนี่ยมันต้องโยงมาถึงอดีตรู้ว่าใครเป็นคนซื้อใครเป็นคนสร้างสามีภรรยาก็ต้องโยงไปถึงอดีตผู้หญิงคนนี้เคยอยู่กับเราเคยมีความรักกับเราอยู่กินกันมาเรามีลูกมีเต้าลูกก็เหมือนกันเราจะต้องหมายอดีตเขาได้เราจึงจะรู้ปัจจุบันว่าใครเป็นลูกเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนปัจจุบันนี้โรคหนึ่งก็คือโรคอัลไซเมอร์ ผมกลัวมากว่าคนไทยสังคมจะเป็นสังคมอัลไซเมอร์ด้วยนะครับสังคมที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยก็ทำอะไร ก็ไม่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 สม่ำเสมอไม่คงเส้นคงวานะครับอันนี้เนี่ยเราจะต้องพยายามทำให้เด็กรุ่นใหม่ของเราที่สนใจเรื่องอนาคตเนี่ย ต้องบอกเขาว่าอนาคตสำคัญแน่ๆนะครับแต่อดีตก็สำคัญมากนะครับและสำหรับคนที่พูดแต่เรื่องปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันนี่นะครับผมก็อยากจะ พูดอะไรเป็นแง่คิดนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับมัน มัน ถ้าเอาถึงณเวลาที่ที่ เวลานั้นจริงๆเนี่ยนะครับมันแทบจะไม่มีความหมายอะไรนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆนะครับที่คั่นระหว่างอดีตที่ย้อนกลับไปได้นานมากนะครับ บางคนย้อนไปได้ถึง สิบสี่พันล้านปี ตอนที่เกิดบิ๊กแบงนะครับ กับอนาคตที่จะไปอีกนานมากนะครับกว่าที่โลกมันจะแตกจะดับเนี่ย เวลาจะสิ้นสุดลงเนี่ยผมก็ก็คงอีก อีกนานนะครับอีกนานนะครับเพราะปัจจุบันนะครับปัจจุบันก็เป็นอะไรที่คั่นเอาไว้แล้วมันขยับไปเรื่อยๆนะไอ้ปัจจุบันเนี่ยนะ ไอ้ตอนที่ผมเริ่มพูด ทักทายสวัสดีพวกเราอะ มันกี่นาทีมาแล้วครับ สิบกว่านาทีมาแล้วนั่นเป็นอดีตไปแล้วล่ะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น คำว่าปัจจุบันเนี่ยมันจึงจะต้องรวมถึงอดีต ระดับหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็น คนแก่เนี่ยก็คือต้องจำได้ว่าตนเองเป็นใคร เป็น ตัวเองมีลูกมีครอบครัวนะครับคนไหนเกิดเมื่อไหร่อะไรคนไหนเป็น พี่เป็นน้องลูกเราเนี่ยนะครับแล้วก็ ตัวเราเป็นใครนะครับ อันนี้มันเป็นปัจจุบันที่จะทำงานได้มันจะต้องหมายอดีตกลับไปอยู่ในขนาดและอยู่ในระยะเวลาที่มันเหมาะสมแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกันนะครับแต่สำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยมันก็ ปัจจุบันก็หมายถึงอดีตที่ย้อนหลังไปนะ จะย้อนไปจนถึงตั้งแต่เกิดก็ได้นะย้อนไปตอนที่รู้ความก็ได้ย้อนไปตอนที่เริ่มเข้ารับราชการก็ได้ย้อนไปตอนที่เริ่มเกษียณก็ได้แล้วก็แล้วแต่นะครับกับอนาคตนะครับกับอนาคตเพราะฉะนั้นการที่เวลาที่เราบอกว่ามามามาพูดกันหน่อยเรื่องอดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ยมัน มันคิดแบบง่ายๆมันก็ง่ายนะครับแต่ผมไม่อยากให้เราคิดแบบง่ายๆเพราะว่าเราเป็นชาวมหาวิทยาลัยเราเป็นชาวอุดมศึกษาเราควรจะนำคนอื่นไม่ใช่ปล่อยให้คนอื่นมานำเรานะครับเรื่องการคิดเรื่องเจนทั้งหลายนี่ก็เหมือนกันเราควรนำคนอื่นไม่ใช่ปล่อยให้คนอื่นมานำเราที่คนอื่นเขานำเราก็คือพวกสื่อมวลชนนะเอาเรื่องเจนนู่นเจนนี่อะไรมาพูดผมดูแล้วผมคิดว่ามันไม่พอนะครับจะต้องคิดเจนแบบไทยขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งเจนแบบไทยก็จะต้องรู้ รู้อดีตรู้ปัจจุบันแล้วก็คาดการณ์อนาคตแบบของไทยไปด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมเห็นความสำคัญของเยาวชนเห็นความสำคัญของนักศึกษานิสิตนะครับและพร้อมที่จะคุยกับพวกเขาพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรจากพวกเขา และพร้อมที่จะถ่ายทอดอะไรให้พวกเขานะครับ เวลานี้เขาอาจจะยังไม่ฟังแต่ไม่เป็นไรนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็จะเริ่มเข้าใจคนในวัยที่สูงขึ้นสูงขึ้นได้มากขึ้นนะครับก็ขอให้พวกเราทุกคนอยู่ในช่วงวัยใดก็ตามอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็สร้างอะไรที่เป็นประโยชน์กับ กระทรวงสร้างอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะครับของเราอันเป็นที่รักยิ่งขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรรดาวรรณพวงจิตนะคะ ประธานเครือข่ายพัฒนาบัณฑิตอุดมคติไทยเขตภาคกลาง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ท่านได้ให้เกียรติมากล่าวรายงาน แล้วก็พูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ อย่างที่ได้ฟังไปตั้งแต่ในช่วงต้นนะคะ กลุ่มเครือข่ายของบัณฑิตอุดมคติไทยเนี่ยก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นตอนนี้เพิ่มขึ้นจาก แปดสิบสี่ เป็น เก้าสิบเจ็ด สถาบันแล้วนะคะ รวมถึงต้องขอขอบพระคุณค่ะ ศาสตราจารย์พิเศษ ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการประชุมวิชาการในครั้งนี้ด้วยนะคะ นอกจากท่านได้มาเป็นประธานในการเปิดประชุมวิชาการในวันนี้แล้วนะคะ ท่านยังได้ให้ แนวคิดข้อคิดมุมมองนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ generation นะคะ ดิฉันสามารถสรุปประเด็นหลักๆที่อาจารย์ดรอเนกเนี่ยได้ให้มุมมองแง่คิดกับพวกเรานะคะ ประเด็นแรกที่สำคัญเลยค่ะ เราอยู่ในเรื่องของ generation เราได้ยินคำว่า generation กันมาอย่างต่อเนื่อง แต่จริงๆแล้วเป็นแนวคิดที่มาจากทางตะวันตกด้วยซ้ำนะคะ แต่ในขณะที่สังคมไทยเองก็จะมีบริบทที่เป็นเอกลักษณ์เป็นวัฒนธรรมของเราเอง เพราะฉะนั้นทำยังไงที่จะให้เราเนี่ยได้มีการแบ่ง generation ที่เหมาะสมกับบริบทของสังคมไทย อันนี้ก็เป็นประเด็นแรกที่อาจารย์ดรเนตฝากไว้นะคะ ท่านรัฐมนตรีฝากเราไว้ ประเด็นที่สองค่ะ ตอนนี้เราอยู่บน generation ที่มีความแตกต่างกัน ซึ่งไม่ใช่แค่ generation เท่านั้นนะคะ เรามีความแตกต่างหลากหลายกันมากมาย แต่ทำยังไงที่จะประสานความสมดุลแล้วก็อยู่ร่วมกันได้ โดยเฉพาะคนรุ่นเก่า หรือว่า คนใน generation Baby Boom Generation X หรือ Y รวมทั้งคนใน Generation Z หรือ Alpha ในอนาคตต่อไปเนี่ยเราจะประสานความสมดุลแบบนี้กันได้อย่างไร รวมทั้งสิ่งที่สำคัญที่ ท่านอเนกฝากไว้ก็คือการอยู่ร่วมกันแบบครอบครัวต้องรับฟังกันมากขึ้น คนรุ่นเก่าเองนะคะ อย่างพวกเราเนี่ยเติบโตมากับ ไม่ได้พร้อมในด้านของเทคโนโลยีเหมือนกับเด็กรุ่นใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้สิ่งที่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น รวมทั้งคนรุ่นใหม่ๆเอง ก็จะต้องเรียนรู้ในภูมิปัญญาดั้งเดิมนะคะ หรือว่าองค์ความรู้จากคนรุ่นเก่าด้วย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่สำคัญนะคะ ว่าสังคมไทยอ่ะสามารถที่จะอยู่ร่วมกันในลักษณะของครอบครัวรับฟังกันมากขึ้น เราก็จะอยู่ในในสังคมกันได้อย่างผาสุกมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงประเด็นประเด็นสุดท้ายที่ท่านรัฐมนตรีฝากเอาไว้นะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้อดีตหรือประวัติศาสตร์ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า ประวัติศาสตร์หรืออดีตเนี่ยสร้างปัจจุบันแล้วก็นำไปสู่อนาคต เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้รากเหง้าหรือไม่รู้อดีตของเราเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะเรียนรู้ที่จะ อยู่กับปัจจุบันหรือเข้าใจบริบทในในอดีตที่ผ่านมามาปรับประยุกต์ใช้กับปัจจุบันแล้วก็อนาคตได้นะคะรวมถึงสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีฝากเอาไว้นะคะในเรื่องของอุดมศึกษาค่ะต้องมีบทบาทในการนำสังคมนะคะอย่างที่บอกว่าเรื่องของเจเนอเรชันเรารับแนวคิดมาจากตะวันตกแต่ทำยังไงที่เราจะปรับนะคะหรือว่าให้แนวคิดกับสังคมในเรื่องของเจเนอเรชันที่เหมาะกับบริบทของสังคมไทยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบทบาทของสถาบันอุดมศึกษาที่จะสามารถ นำสังคมในเรื่องต่างๆได้ด้วยนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในในปัจจุบันนี้ สังคมไทยนะครับก็จะเริ่มเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับซึ่งจริงๆตอนนี้เข้าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วแหละนะครับแต่ว่าอีกไม่นานก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสังคมไทยเนี่ยก็จะมีทั้ง generation แต่ละ generation นะครับตั้งแต่ Baby Boomer นะครับจนถึง Generation X Y แล้วก็ Gen Z นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละ generation นะครับอย่างที่อาจารย์อเนกได้กล่าวเอาไว้จะมีความแตกต่างกัน นะครับอย่างผมเนี่ยก็คือเกิดมาในช่วง Gen Y นะครับแต่ว่าเป็น Gen Y ช่วงต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเกิดมาก็จะได้เห็น พวกเครื่องมือนะครับหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยที่เป็นทั้งระบบอนาล็อกแล้วก็ระบบดิจิตอลนะครับให้ได้เห็นการเปลี่ยนถ่ายนะครับว่าตั้งแต่ที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับอันอันใหญ่มากๆเนี่ยจนกระทั่งตอนนี้นะครับโทรศัพท์มือถืออันเล็กนิดเดียวเนี่ยนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงมาอย่างอย่างอย่างมากเลยนะครับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแต่เพียงว่าเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันเปลี่ยนไปในช่วงระยะเวลาที่ค่อนข้างจะสั้นนะครับใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับเท่านั้นเองในการเปลี่ยนถ่ายตัวเทคโนโลยีจากที่เป็นเทคโนโลยีที่ในระดับพื้นฐานนะครับจนกระทั่งในปัจจุบันเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า High Technology นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีนะครับความคิดทัศนคติของเด็กรุ่นใหม่นะครับหรือว่าที่เรียกว่าเด็ก Gen Z เนี่ยก็จะมีความคิดที่เปลี่ยนไปนะครับไม่เหมือนกับในสมัยคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับอย่างเช่นตอนสมัยคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยเราอาจจะ บอกว่าเนี่ยลูกถ้าเกิดว่าจบมาแล้วเนี่ยอยากจะให้รับราชการนะครับเพราะว่าการรับราชการเนี่ยก็จะเป็นเป็นความมั่นคงในชีวิตอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ วิถีชีวิตนะครับรวมทั้งทัศนคติเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับหลายๆคนอยากจะไปทำงานภาคเอกชนหลายๆคนอยากไปเป็นดารานักแสดงนะครับเพราะว่านอกจากปัจจุบันนี้ดารานักแสดงนอกจากจะทั้งสวยทั้งเก่งก็ยังมีความรู้มีความสามารถด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดทัศนคติเนี่ยได้เปลี่ยนไปจากอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ทำอย่างไรที่เราในแต่ละเจเนอเรชันเนี่ยจะสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับอย่างมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตสอดคล้องกันนะครับ อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าใจกันนะครับคนยุคนรุ่นใหม่เข้าใจคนรุ่นเก่าคนรุ่นเก่าก็เข้าใจคนรุ่นใหม่นะครับผมก็เชื่อว่าเราน่าจะได้มีชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับอย่างมีความสุขต่อไปในอนาคตครับอาจารย์สุทธิภาครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่ที่บอกไปแล้วนะอาจารย์ชยุทธเป็น Generation Y ใช่ไหมคะ Y ต้นๆ ในขณะที่ดิฉันเองก็จะเป็น
ใช่ครับ
Generation X ปลายๆ <laughs> แต่ทราบไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเราเองนะคะอยู่ใน
อ่ะ
Generation Z ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมแล้วก็
ครับใช่ครับ
รุ่นนี้กำลังจะออกไปสู่ตลาดแรงงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆเองนะคะนักศึกษาเองหรือว่า อาจารย์เองเนี่ยต้องมีความเข้าใจในเรื่องนี้พอสมควรนะในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่จะต้องเปลี่ยนรูปแบบให้
ครับ
แปลง
ครับตอนนี้อาอาจจะมีปัญหาด้านเทคนิคเล็กน้อยนะครับขอเวลาสักครู่นะครับ ครับ ครับถ้าอย่างนั้นในช่วงนี้นะครับจะขออนุญาตพักเบรกก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงต่อไปนะครับเป็นการบรรยายพิเศษในหัวข้อการทำกิจกรรมนักศึกษาในสถานการณ์โรคระบาดนะครับซึ่งวันนี้เราจะได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทร์